สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเอฟซีไทยรา <FC S 1> มส์สม 9, ทุกคนวนะันนี้ก็คือเก่าทุกคนเนาะอยู่ในสวนบรรยากาศเย็นๆคือเก่าเนาะอยู่ในแบบว่าอยู่ในสวนอยู่ในหมู่บ้านบรรยากาศเย็นๆ,ๆกินข้าวกินกน้ำแล้วครับหลังจากเลิกงนานแล้วกินข้าวกินน้ำแล้วมาลงมาพบปะส,สังสรรค์กันพูดคุยกันคือเกนะ่าเนาะทุกคนคือว่าแบบต้นนี่คือเบิ่งแบาบงยอดนี่มาหลายวันเลยเนาะทุกคนเขินมามาเนี่มาจากมืองไหนมากรุงเทพตั้งตั้งแต่วันที่สามวันที่สี่จะมาเข้ามาวันที่เท่าไหร่ ไปชูบจักประมาณสิบสาวมือประมาณนี้ประมาณสาวมือแม่นแต่มีงานมีการเหตุต่เนาะแต่มีแต่ว่ายังยังบังโตเรทองโตเป็นยังคือว่าเงินกับเขาแก่เขจ่ายใช้มือเขาก็มีกินแบบห้องก็มีอยู่คือนแบบว่าคือเห็นหนาเสอะๆมันเป็นแบบมีเรื่องของใจอย่างไดพิษกับเมียหรืออย่างไดเดี๋ยวนี้หนึ่งหนึ่งกับเรื่องครอบครัวเฮานี่เรื่องครอบครัวคือลูกว่าะัานใช่คือเรื่องอาอลูกกับแม่เขาเลี้ยงว่าแม่นะแม่นแต่ว่า คือตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดเทอมมาเลยคือเขาเขาไปเห็นเนาะคือผู้ใหญ่คนไหนนะซุปซับรุ่นประถมเนี่ะมันเปิดเทอมแล้วก็รุ่นประถมรุ่นมัธยมอยู่ในประชานิเวศเห็นเห็นไปอย่างเงี้ยนะเห็นพ่อแม่ไปรับเขาเขาก็เลยแบบเศร้าเป็นยังคือเศร้าคือภาว่าเปินจะเปิดเทอมอะไรนี้เปิดเทอมแล้ววันนี้งานเขาเป็นผู้ได้งานที่จะหองหับ นะว่าให้เมียเอามาเห็นแล้วลูกเขาก็ได้เฮียนนําแบบนี้แสดงว่าเศร้านะบ่แม่นว่าเศร้าบ่แม่นว่าเจ้าจะเข้าโรงเรียนอยังให้ลูกเข้าโรงเรียนแม่นแม่นแเอออย่าให้ลูกไปว่ะได้เข้าโรงเรียนอยู่ในประเทศไทยแม่นแม่แต่ว่าอยู่ลาวมีบ่กเป็นยังคือคือบ่เอาเข้าโรงเรียนอยู่บ้านเฮาอยู่ลาวมันบ่ดีบ่คือว่าติดอันดับหนึ่งในอาเซียนพระเทศกัลกษาลาวอ่ะมันคำลงคุณภาพอะไะเอาติดหนึ่งในในซีดในในหนึ่งในอาเซียนได้กัลกษาลาวอ่ะพอหาอี่เขียนสื่อจะของยังิ่ไร อ่าิดหนึ่งในในในอาเซียนได้กคยังคือบอ่กเขาอีคุนคือคือเพ่นเข้าอีไทยแล้วคนชอบประเทศไทยพช่ไหมให้เขาอยู่ล่าบ,บ่กเขาเลยแมนบ่กใกล้เลยแมนบ่กไปใกล้เลยแมนคือ,ค,อคือบ่อยอดเนาะลูกบ่อยอดเกิดเงยนในไทยอยู่แล้วเลยอืออือ,อ,อคือคนก็เป็นเป็นตัวไทยอ,ะอ่ะพูดไทยนักเขียนไทยไปสิคือพอทีนี้คือเราแบบว่ามาอยู่ยี่สิบกว่าวันแล้วถามว่างานฮะ มันกับพอมีนะถ้าาจะหาคืองานงานยิงงานผู้ยิงก <eterm oon> ับพอมีแต่ว่าพอตอนนี้คือเขาเราไปถามมันมันเลยแบบว่างานที่จะหับลูกด้วยอ่ะหัอไม่ว่าให้แม่ว่าให้ให้ลูกเข้าเขาทะเบียนบ้านเข้าก็บอได้ให้เขาก็บริคิดว่าให้เขาแก่เลี้ยงให้เขาเขาก็เลี้ยงเองแต่ว่าพอเขาทะบเบียนบ้านพอให้ลูกได้ศึกษาอยู่ในประเทศไทยมันมันพอทอนนี้มันมันเป็นกคสิคือคือเขาไปเห็นงานเนาะอันนี้นี่ความคิดของมายอดแลวก็คือมันมันเป็นหน้างานสมมติว่าหน้างาน เพราะว่าเข้าห้งเยนบได้เมตื่นแต่งานสมมุติว่าเข้าเม่ไปเห็นงานหกโมงเอาลูกไปเ้งเยนเจ็ดโมงมันบได้คือบ้านเฮาใดที่จะซุบเสื้อตัวเดียวแล้วไปแล้วก็เป็นไปนั่งรอนะเพราะว่ามันแต่ละมือคือมันจะบบคือกันมันจะบได้ซ้ำกันสุดแต่ละสุตแต่ละสุดแต่ละมือบบคือกันวันสิ่นกันยังนี่นะสูตรวันผระกันต่างหากวันพูดวันขานวันมันไม่ได้คือกัน คือแต่ละสี่ไ่ได้คือกะอ๋อตอนนี้กังวลน้ำเรื่องสุดบ่กเลยว่ากังวลน้ำเรื่องเรื่องลูกข้าใจบลุกคือเฮาบูมีงาเออยงานเขาโบวิงานห้องรับอันน่ะข้าจบ่คือเฮานี่มีเหตุอยู่คือเฮานะแต่ว่าลูกเมียสมมติว่าถ้าเอาเอเมียมาอยู่น้ๆโดยที่เอาเข้าในจ้างไทยอันนี้บ่ยกคิดไว้ทีมิีแต่พอทีนี้มันก็ว้าเรื่องรายจ่ายเัาอีกเอๆสมมติว่าเมียเฮาเฮ็ดเนงานผู้เดียวแน่นอนว่า เอาปูวายนี่วายเมียก็กินลูกก็กินข้าวแม่ข้าวเงินขนมไปโรงเรียนอีกแม่ก็พอทีนี้ก็คุยคุยกันแล้วก็มีนะครับอาจารย์สมมติแบบโมเมนว่าปิดกั้นอยู่ในเมืองนะก็หาทั้งสองอย่างแล้วก็ต่างจังหวัดก็หางางซอกแม่ซอกหารงอกงานว่าชันเจะงานทีทีตรงถ้าก็คือว่าเป็นนั่นคือโบกับไปวงเก่าก็คือกับไปวงเก่ามันก็ต้องรอโอกาสอีกอ่ะเนาะระหว่างเอามาเด้เอามาดุดเด้เพิ่นเพิ่นก็มีคนงานอยู่แล้วเนาะ เป่ดงนี้ทำงานนีแล้วแต่เขาก็ต้องหาไปเรื่อยๆแต่ห่างแบบมีในนั้นบอยอดก็ต้องได้ให้ถึงกลางเดือนหน้างานที่บรยอดหาเพราะว่าคือคือจะเปิดเทอมเนี่ยก็คือถ้าห่ากว่าคือได้งานแล้วอ่ะก็คือได้งานแล้วเขาก็จะต้องได้ให้ครูพนักงานเอกสารให้เือเอกสารเป็นยังแบบนี้แหละคือบรยยอดเศร้าๆนะที่เราเห็นเลยแปลว่าเป็นห่วงลูกเนาะย่าลูมบอดเฮีย่าลูกบุท่านคนอื่นเขาแม่คือคือเขากะ บริเฮียนอยู่แล้วนะคือเขากัามบเฮียนบ่เฮียนแต่เขาก็บริมีกลมหูที่จะจบปริญญาปอย่างคือมู่นะเพราะที่นี้เขาชาวม,มาเขาอยากหวังบเขากับบทท่านได้หวังกันนะแต่หวังเอาเอากันแรกคือให้เฮียนกน่อนคือเฮียนอยู่ประเทศไทยมันมีพอดีหลายอย่างแล้วมีแผนสำรองอยู่บหรือว่านใก็คือมีแผนสำรองก็คือตาอ่างจังหวัดออต่างจังหวัด ก็คือถ้าห่างมันโบได้เลยเด้กางจังหวัดนี่คือแบบเพื่อนเพื่อนเพื่อนรับสมัครงานแบบพวเมียแบบนี้บอกแม่นแม,ม,แบบม่นัพวเมียแบบอยู่แบบพ่อค่วงนี่แม่นมัมนมีทีแรกเบลอยดก็คิดว่าจะเข้ามาในกรุงเทพนะเนาะเพราะว่าเฮากัรสันเว้ากะเฮากะเห็นยูทูบเบอร์ไปนนำอ่ะอันนี้ก็คือความคิดนะกับอ,อาจจะบม่ได้รายอาจจะได้สองสามพันสี่พันก็ก็แล้วแต่ก็เติมกันนะแล้วก็เห็นงานไปนนำแต่พอทีนี้มันมาเบิ่งหน้างานแล้วมันบุกไลยกันเลย งานในเมืองกับงานบ้านนอกทามาได้หลายนี่ได้หลายจริงงานอยู่ในเมืองนี่มันก็จะได้ได้ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะกับบ้านนอกแต่ว่าการใช้จ่ายคือหนึ่งเยอะนะคือเฮาต้องเช่าห้องแนะ <Man. S 1> มนแมนคือคือ <Ind io. S 1> คอยู่บ้านนอกเนี่ยต้นคือประยัดจะเหล่านี้ยันงน้อยหนึ่งห้อง,อง,องเฮาเฮาบริจาเช่านะ <c oughs> คือเหตุงานกันสบสมมุติว่าเปนเ็นงานของครอบครัวเนาะโบแมนว่าเมียครับเพื่อนกับบางทีเพื่อนกับจัดแจงเรื่องไอ้อาหารการกินแล้วก็เอารูกไปเนนี่ คือบอยดเห็นนเพื่อนก็ไม่ได้ตื่นสวยนะอยู่พุ่นนะพมาเบิ้งนะแต่เพื่อนก็ไม่ได้ตื่นสวยแต่ว่าเพื่อสิแล้วอ่ะเนาะแต่ละมืออ่ะแต่งสุดนิดน้อยเพื่อสิแล้วอ่ะมันบดคือถามว่าถ้าหากมาไม่มาอยู่พี่นะได้บอยด์บอยดก็เป็นห่วงเมียบอยดอีกบอยดมาเบิ้ง่าถามมาได้เฮ้ยนี่สิบมื่อยเลยบอยดนี่เองนี่คืสิบมือยแต่ว่าเมียสมมติว่าเข้างานเนาะ เกาโมงเอายกตัวอย่างว่าเขางานเกาโมงแล้วเพื่อนสิเตรียมเครื่องให้ลูกเตรียมเครื่องให้เจ้าของอีกเตียมส่วนขนมเปรียนแม่นแล้วสมมุติว่าในกรณีที่ห้านเพื่อนบอกให้ยุดอีกเนีเอาในกรณีที่มีกิจกรรมเอาต้องไปกับลูกมีกิจกรรมสมมุติว่ามีกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งเอาต้องไปกับลูกแม่แล้วว่า ยุดเด้ะพันเชียพว่าบออันนี้อันนี้เป็นความคิดของมายอดน,นอันนี้ก็แสดงว่าเรียนอยู่ในประเทศไทยมนกิจกรรมหลายอันบ่แน่นเพราะว่าคือ,ค,อ,ค,อคือกีฬาสีบอลหรือก็ไม่กระทั่งวันแม่เอาวันแม่แม่ก็ต้องไปนั่งอยู่หันวันแม่มันมีวันแม่มันพ่ออีกไดยเออไันอันนั้นเด้คือบ้านเขาก็ปล่อยให้ลูกไปอย่างเดียวพอ่อเลยบไไ่ได้บ่ได้นะคือมันมีกิจกรรมหลายอย่างคือวันวันครูก็มีวันครูก็คือ สมมติว่ามีกิจกรรมเนาะบแมนให้แต่ครูกินได้ก็คือเด็กๆเ,เห็ดให้เด็กๆนะมันครูแต่เฮ็ดให้เด็กๆแล้วว่าพ่อแม,ม่มีกิจกรรมแบ้ว่าทีไปซ้อยบอรหรือว่าคือเพืเ่อนๆเนาะคือบยยอดที่พุ่นกัมีเพื่อนๆกะเอาเงินเดียวออกมาคนละสี่ร้อยคนละพันไม่ใช่นะมากะเขาก็เห็ดกิจกรรมเขาอีกให้ให้น้อ,นองอะนะของผู้ปกครองแม่ๆของผู้ปกครองอันนี้ก็กลุ่มๆเขาสี่ห้ากลุ่มเขาอยู่พุ่นนะมันก็เลยเห็นให้ว่าเออบยยอดมาอยู่นี่ทีแรกบยยอดก็คิดว่า ก็เป็นความคิดนะทีที่เขาอยากอยากพัฒนา,าเอออยากดันตัวเองมาอยู่ในในเมืองลองเบิร์กนะแต่พอที่นี่คือสภาพแวดล้อมเขามันมันบบได้หรือเขา<ม>ยังบมีอ่างานที่รองหลับเฮาไม่ซั่นไปถ้าว่ามีงานบอกถ้าหากว่างานนะ่ะแน่นอนว่าประเทศไทยมีงานเยอะนะจำนะแมนแต่ว่างานที่จะมันเข้ากับเขาอะตอนนี้อ่ะาใจแม่นงานที่จะเข้ากับเฮาหายากเพราะว่าบบเม้นบ่ห่านะ พี่สาวของเมียนี่ก็แต่งงานกับคนไทยเพิ่นก็ซื้อบ้านในประเทศไทยแล้วนะถ้า <โ afin S 2> หากไปอยู่นะเพื่อนก็ไปอยู่ได้แต่ว่าคืออยากเอาชีวิตนัด,ดยโตของเองเนี่ยคือเมียเพิ่นครั้งเมียนี่ก็มีมีญาตอยู่อยู่ประเทศไทยนี่ก็มีพ่อก็อยู่ไทยนะอือ<ห>เอาไปอยู่น้ำพ่อก็ได้ที่ชนบุรีนะ<ห>สมตุติว่าอกาแต่ว่าคืออยากอยู่น้ำลูกอยากได้ลูก<ห>แล้วบพี่สาวก็อยู่ไอ้บางใหญ่เพิ่นก็ซื้อบ้านแล้วนะเพิ่นก็ซื้อบ้านก็เป็น จดทะเบี่ยนสมรสจกับคนไทยนะนี่ก็ไปอยู่ได้แต่ว่าคือเว้างนละแต่ว่าเพื่อนก็นหางานให้อยู่นะแต่ว่าบบได้แต่ทางไปอยู่เพิ่นเขาก็เกรี่ยใจใอยู่ได้คือคือมาอยู่ในเพื่อนก็นจะมานะมันก็จะมาเนี่ยวันสิ้นเดือนนี่ก็จะมา <c oughs> เดี๋ยววัาก็จะไปหาเนาะแต่บัวหัวจะได้มาหาบ่ต้นหรือบอ่ได้มาหา้ต้นหรือบอ่แต่ก็่าตนินใจไว้แล้วถ้าหาัก่าบโบมีหรือ,อ,อ <c oughs> แต่ต้องได้งานให้ให้ได้งานก่อนเปิดเทอมเพราะว่าถ้าหากว่าคือเฮาได้งานแล้วก็จะให้เพื่อนท่าน เขียนเอกสารยังให้ถ้าผ่านทางลาไลน์อยากก่างเงี้ยกเพื่อเขาไปยื่นด้วยเพราะว่าถ้าหากเขาชนะไม่เขาม่ได้เพราะว่ามันต้องมีเพราะว่าคือประเทศไทยเพิ่มละเอียดเลยคือเขาเข้าขงเฮียนแล้วน<ง>เนาะโบแมนที่ไปมงนี่กับจดซือได้ค่อยเข้าแล้วแล้วที่ไปเข้าของขน,อนั่นโบแมนเนี่ย<ง>คือเจ้าต้องเอาตัวเนี้ย<ง>ไปแจ้งอ่ะเอาเอาเอาประวัติแจ้งอกอะไรวะประวัติที่เจ้าเคยเคยเรียนมาแล้ว็แมนแมนแมนคือคือยังยอดเนาะคือเขานี่คือยอดนี่คือยุโระยอดแต่แจ้งเนี่ยต้องแจ้งเข้า บัจรกมีบัตรรายงานอยู่แล like e. ้วก็ต้องแจ้งเข้าใจบ่หรือว่าเบาแจ๊บมีบัตรรายงานไปเย็ดงานที่อื่นก็ต้องแจ้งอันนี้คือการนักเรียนคือการต้องแจ้งคือเฮาอยู่ในตำบลนี้เนาะบ้านเลขกทีนี้แต่ถ้าเขาไปมณฑลอื่นก็ต้องได้แจ้งแล้วก็โทรประสานงานทางเพิ่นแต่ว่าบ่ายดเป้าได้เลยว่าเข้าง่ายนะแปลว่าเขาพูดคุยกันเข้าง่ายกับกับทางครูอาจารย์ทางคนไทยคือว่าเข้าง่ายแล้วระบบเพพันดี ระบบผูควบคุมทั่วประเทศระบบคือการลงพยาบาลเนี่ยบัตรโรงพยาบาลไปแบบทำประวัติครั้งเดียวกับคือคือบัตรนันไปเข้าได้ตลอดสิ่งเดียวเดียวบัตรจะเล่าเองอันนี้คลิปนี้บัตรัตจอกเลยนะคลิปนี้นะบัตรจะเล่าเพื่ออะไรฟองต้องคืฟังคือเราเราเราชีวิตให้ฟังนะประสบการณ์เพราะว่าทางนี้ผมเคยมีลูกเคยมีครอบครัวอันนี้อีกอีกสามปีข้างหน้าเพคนก็จะได้ใช้อ่ะเนี่ยชีวิตแบบบัตรเดี๋ย่คนก็จะได้ใช้อีกสามปีข้างหน้าเมื่อกีนเนี่ยสามปีก็กว่าจะใช้แล้วคือ เขาเฮาไปอยู่เนาะไปไปอยู่ในประเทศไทยอยู่แบบนั้นน่ะถือว่ามันมันมีข้อดีแล้วข้อแตกต่างกับอยู่พี่บอมันมันมีอยู่แล้วเนาะแล้วก็เวลาการเรียนการสอนเนาะกับอยู่ลาวอยู่ไทยก็แตกต่างแตกต่างแตกต่างกันมากเพราะว่าคือจังเฮาเขาอยู่ไอ้อยู่นี่อยู่ประเทศไทยเนาะพอเขากลับไปคือบ้านทฮงานคือคือบ่ยอดนอดไอแจฟเพินก็ได้ถามด้ไอทีว่าลูกบ่ยอดสิเรียนใส่ิ่นว่าสิเรียนไทยเออเป่นสีเรียนไทยเพราะว่า ประเทศไทยสะอาดัโรงเรียนประเทศไทยนะโรงเรียนประเทศไทยนี่สะอาดแล้วก็คือเขานี่จะหูจักมดว่าลงชื่อพออบอกนับนตั้งแต่พออ,อ,อแล้วก็ครูนะเพราะว่าเขาเอา,จาใจใส่คือคือจังแต่ละมือนี่เขาต้องส่งกานบ้านบอกคุณครูได้คุณครูก็จะส่งกันบ้านบอกเขาได้ไไเขาต้องมีลายคุณครู่ะการบ้านแบบไรกันบ้านแบบไรกันบ้านเขาเป็นเขาเป็นคนเห็ดประกันบ้านเขาเป็นคนเห็ดให้ลูกเขาดีเลยสอนใช่สอนลูก คืออาจะรย์ว่าก็ได้ลูกสอนเฮาเฮาบ่ได้เฮียนอาจาร่ลูกสอนเฮาแม่ <c oughs> ค,คือคือบางอย่างแล้วมันมันยากแล้วหลัง่ากนันซะเฮาก็เฮาก็เฮ็ดบ่เป็นเลยภาษาอัาางกฤษสมมติภาษาอังกฤษเนาะยกตัวอย่างภาษาอังกฤษหรือว่าสิ่งยากๆนะของคอไทยกับลาวมังู่คือกันเลยเฮาก็ต้องโทรหาครูเฮาบ่แม่ว่าคืออนนา้นเว้ามันบ่ได้ง่ายเดยเรียนอยู่ไทยนะคือเฮาอ่ะต้องเฮียนอีกครั้งนึ่งอ่ะ เขียนนำลูกอีกครั้งหนึงนครับแ<า>ม่บยัดกดเขียนเขียนก่อเขียน้ยนอ,ยนอ,ยนอ,ออ่ะอ,อืออออต้องสมมติว่าเขียนเล็กๆนเด็กน้อยก็จะมีหัดเขียนสวยเขียนงาม,มานะเะอออก็จะมีแต่ละเมื่อต้องมีแบบบ้านอ่ะสองสามครัง้งอ่ะตอน่อหนึ่งสัปดาห์นะสามครั้งสี่ครั้งมีกันบ้านนะแต่ก่อนบ้านเทาก็มีนะมีคือกันบ้านเฮามีนะจีนมีอือหมอมีมีอันนี้คือเดี๋ยวบ๊ยัดจะเล่าให้ฟังมีแต่ว่านักเรียนอ่ะ แต่นี่มีคือให้พ่อแม่ไดยพ่อแม่ครับคือพ่อแม่นี่จะมีลายกลุ่มครูเลยอาจารย์บอกลายกลุ่มชั้นอนุบาลสองคือถ้าห้างว่าลูกเจ็บนะลูกบสบายจะต้องลายบอกไดยลายบอกจะไปดิถ้าจะไปบัเป็นทางบุปไปนี่คือต้องลายบอกเลยถ้าบุลายบอกคือแสด่งมารายาเพ้นอะไรเอียดีรีนะบันจ่คิดว่าบาาเมียมีกิกบอกติ้ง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 แต่ละมือนะ เพราะว่าเขาบรเบิงบบ่งเด้บดไริบูรณ์เอยลายกลุ่มลายกลุ่มแล้วก็ลายชนโตเพิ่นอีกได้ลายกลุ่มนี่คือเฉพาะกลุ่มมีน้องๆเนาะสมมุติว่ามีเด็กชายนี้เด็กชายนี้เด็กชายนี้ม้วนนะถ้าหากว่าคือบต่ต้นไปเพราะว่าเมียบ่ต้นอ่านหนังสือบออกแม่นบ่เออบ่ต้นก็จะได้รับเองบ่ต้นก็จะพิมพ์เบิดมือเลยพิมพ์คุยกับเพื่อนๆพี่ๆน,น,น,นะฮะผู้ปกครองว่าเออนี่ทํากันบ้านนี้นะแล้วก็ามารยาทของน้องอ่ะดีมากนะ,ะก็ดีทัศนาการเฮาก็จะเล่าลงนะฮะ ลงในกลุ่มเอาถือว่าก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะที่ที่ภูมิใจนะเพราะท่านได้เรียนในประเทศไทยก็เลยบยอดว่าตัดสินใจถ้าหากว่าคือคือสองมีสองทางเนี่ยที่บยอดคือวางวางแผนไว้นะคือตอนนี้ก็อยากอยากอยากในเฮียนที่นี้อยากเฮียนที่เจริญอ่ะทีที่แบบว่าหาชั้นทีทีเห็นตรงเฮียนเนี่ยรเฮียนประถมอาจารย์นะครับชาประถมมองเฮียนนะครับ ประชาอุปธรมปธรมประชาอุชาอุปธรรมคือตั้งใจคืออยากเรียนที่โรงเรียนตรงนี้เพอาะเห็นตรงเห็นใหญ่ๆสูงๆเนี่ยเแล้วก็ตั้งใจนะตั้งใจแต่ถามว่านนนบ้านนอกอ่ะในนอสบ้านนอกมันก็ดรอปกว่านี้ลงแต่ว่าอพอที่นี่อ่ะเฮาก็อาจจะบุญบุญถึตงตัวนี้ก็พอเป็นยังนะพะว่างตาฮาวก็คือว่ายอดเบ้าแล้วว่ยอดกะคนต่างดาวอ่ะคนต่างชาติมาหาเงินอันนั้นน่ะเฮา สิ่งที่เทาต้องการอยากให้ลูกเงียนบอมเน่นอนกัอยากได้เงินอย่างในเงินแบบบอมอยากให้ลูกเงียนแบบบอมถ้าหากผมมีเงินนี่อยู่ประเทศไทยนี่ถามว่าเปลืองกว่าบ้านเทาบอมเปลืองนะคือว่าสิบเท่าอ่ะท้านผู้ชมพอกว่าเป็นงั้นมันลาอี่คือเบี้ยยอดบอมเพื่อเติมขั้นแรกนี่อขั้นต่ำนี่คือต้องใช้ละสีหาา่ห้าพันคือบี้ยยอดนี่ถ้าหากบี้ยยอดกับไปเงี้ยนบรรเทาคือลูกบี้ยยอดก็จะบริสิทธิ์เลยไอ้ซื้อสุดนี่แต่ถ้ากลับไปว่า ไปเฮียนต่างจังหวัดคือเก่าแต่ว่าไปเฮียนใหม่ก็ต้องนับหนึ่งใหมเ่เล้<ม>ก็จะบริ้ซื้อแค่รองเท้านะรองเท้าสีดำนะ<ม>จะบริ้ซื้อแค่รองเท้านะก็ซื้อใหม่หมดเพราะว่าคือประเทศไทยมีกิจกรรมคือว่าอะไรมีกิจกรรมเฮ็ดมีกิจกรรมเฮ็ดมันน่าสนใจอ่ะมันก็พอเสียพ่อแม่นะสมมติว่าเสียไปเสียทั้งเฮียนบอ่บอๆเลยก็คือเ <c oughs> สียซื้อสุดเออสมมติว่าคือมีสุดกีฬาอะไราสุดสุดหันสุดนี่นะสมมติว่าทีมเพื่อนสีเหลืองก็ิเนะ แตสมุนออกปูละร้อยบบหรือว่าสุดนี้จากร้อยจากบ้าแปดสิบบรวอยนึง <c oughs> เพราะมันจะมีกิจกรรมแมวเห็ดตะลลอนะ <c oughs> บนัวใาาาาาาานแบบแบเก็บเข้าเฮียนในโบแมนไมนไีย <c oughs> เฮาดีแบบว่าคือครูมันก็นจะค,ค,คัดคัดคัดมาให้แล้วเนาะเออว่าบางอย่างเขาก็ใช้งบวงเฮียนนั่นแหละแต่บางอย่างคือวงเฮียนบ้านนอกเนาะว่าัชชะคือเฮากระสรอยบางเท่อนะบางเท้าประยัดก็เออมีกิจกรรมอะไงต่างๆทากับเพื่อนเพื่อนเ่ะ คือบ๊วยแจ๊กบอกว่าอะไรมีงานมัณฑิคงานมันณฑิคนี่บ๊วยแจ๊กจะทีมงานบ๊วยแจเลยบ๊วยแจ๊กเข้าไปแล้วก็เขาก็เออเขาทีมงานเขาซื้อยังเนาะซื้อขนมเนาะเขาก็ออกคนละสี่ห้าร้อยคนละพันออกไปเพื่อเฮ็ดกิจกรรมให้ห้องเขาอะไรเออบ๊แมนว่าเบิร์ตเนี่ยเขาก็บไวาเด้เบิร์ตเนก็คือห้องเนี่ยสมมุดเาะเนออห้องกิจกรรมคือปรต้นสมมุิว่าลูกประตูอนุบาลหนึ่งบ้านสองก็จับกลมกล่มเนี่ยห้องเขาเพราะว่าคือแต่ละผู้ปกครองกันรวมกันแม่ คนก็นจะมีอยู่แล้วแต่ละโซนแต่โซนสมมติว่ามีสิบคนสมมติว่ามีแรงงานเมียนมาแรงงานชาวไทยนะคนไทยเองทีบ่บริได้เป็นแรงงานก็นมนี้แล้วก็ถือว่าหลายหลายสัญชาติมาร่วมเดี๋ยวคนเข้าเดียวได้นะด็กน้อยนะเดี๋ยวนก็นกนอยู่ม่วนบริเปนแต่คนล่า่ะลูกบ่จัดผู้เดียวอยู่เฮียนนะนอกน้าก็กจะเป็นแบบว่าความใส่ใจของคู่เป็นยังไงแบบว่าคนไปอยู่คนไปเบิ่งไปคนไปเบิงบ่งไปยังบ่อบบนเขาอยู่อ่ะมนเคนไปเบิ่งอีก เพื่อนไปเบิง่งคือว่าเบิงห้องเ <HYUN S 2> บิ่งยังเขาอีกโทรมาก่อนไหนเออโทรไปห้องได้ไหมไปบ้านได้ไหมบอสโทรมาว่าอยู่ไหมเออเออเออคุณไม่มีสิทธิ์เลยเอ,อืเ,ออเขาต้องมาเขาต้องมาดูอเดี๋ยวคุณครูไปดูนะเออดี๋ยวคุณครูจะไปดูที่บ้านที่อยู่น้องอ้ายไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปเก็บกข้อมูลไดอืสใช่งมวันลูกซาบะต้นในเจ้าหน้อยห้องเฮียนคู่ใช่ห้องบาต้นนด้หรือโนแมนแต่ห้องบาต้นหก ปรตูถือสุขานยเออก็ได้เนาะเจ้าเจ้าต้องเห็ดละเอียดเห็ดในเป็นแบบว่าเอาเป็นแบบย่างให้เด็กน้อยเ้ออแสดงว่าอันนี้อันนี้หลายคนบ้าอันนี้่ที่บาย้อนมาตัวเลให้เอฟซีไทยคอมเมนต์เลยโบเซีอนะโบเซีอนะเท่าที่ฟังนะคือโดยความที่บมเองผมมีประสบการณ์ได้เลยแสดงว่าที่พายอดจำคือตั้งใจแห้งขนาดคือมีความตั้งใจสูงขนาดต้องเอาลรงมาเรียนอยู่ไทยนี่นอกจากอ่า ประสิทธิภาพหรือคุณภาพด้านการศึกษาแล้วยังจะต้องเห็นความใส่ใจของคุณครู<ม>เนาะทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนเพิ่นแบบใส่ใจแบบขนาดนี้เลยเนาะคือจังว้าวแหละคือมันมีคุณภาพคือบ,บ๊วยยอดเว้าได้เลยเว่าเต็มปากเลยมีคุณภาพอืออือืออือถามราคาใช้จ่ายมันมีแบบมีมันหลายกว่าบ้านเฮาสิบเท่าอ่ะหลายกว่าบ้านนอกนะบ้านนอกบ๊วยอดนะมีก็มีให้ลูกเฮาบผมแม่นมีโรงเรียนเก็บอ่ะแม่นคือคือของลูกเขาคันว่าคือว่าร่คาใช้จ่ายแหละ หลายกว่าสิบเท่าแต่เพิ่นบ่ได้เก็บไปซื้อเหล้าซื้อเบียเก็บกาเท่ามีกิจกรรมเด้มีกิจกรรมบมแม่นเพิ่นเก็บนะว่าจะจะคือจะซื้อสุดนะซื้อสุดที่มีการแข่งขันกีฬาออย่างต่างๆะแต่คืออุปกรณ์การเรียนเพิ่นมีให้ครบนะคือเดี๋ยวเดี๋ยวจะพัางบอกคือว่าตอนเข้าโรงเฮียนแรกๆเสียงไงนดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเอาถ้าจะพัางก็จะเล่าเอาเนาะเราว่าลูกซวบ่ต้นก็บว่าต้นก็อยากมีประสบการณ์ไห้เนาะคือคือจังเข้าเข้าแบบเรียนนี่ เดี๋ยวจะเล่าตั้งแต่ซื้อสุดเลยนะคือมีอม,ม,มีกับมีซื้อสุดว่าจะแต่เบยจกัจจมุต่ได้แล้วสุดกับอยู่ทีประมาณสามพั 3, นนะสามพันกันแล้วแล้วแต่โรงเรียนนะตรงเรงียนใหญ่ไปดีก็บโบหูแล้วว่าจะมีสุดอย่างนี้นแต่ว่าคร่าวๆประมาณสามพันสี่พันละก็เข้าไปนะมีรายละเอียดยิบย่อยอีกไดยคนใส่ใจดิ้งน้อยนะเข้าไปแล้วนี่เขาไอไปไปเสียไอุปกรณ์การเรียนเสียเท่เดียวฮะประมาณสามสามร้อยห้าสิบเนาะ ทั่วประเทศน่าประมาณสามร้อยหสิบทั่วประเทศนะแล้วก็เขาก็จะเสียอุปกรณ์กันเฮียนแล้วก็จะมีหลายๆอย่างเนาะเงินที่เขาซื้อเครื่องไปนี่เขาก็เอาไปบินไว้ได้เอาไปบินไว้แล้วเขาก็จะไปเอาเงินคืนว่าสั่นๆเอ้าได้เงินคืนมาอีกเออแต่โบได้หลายแต่ได้น้อยแต่ว่าก็จะได้ส่วนหนึ่งก็ประมาณสามร้อยสี่ร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาทเออ เงินตัวนี้ก็คือเขาอาจอาจจะบได้ก็คือเอาเอาไปใส่เงินอุปกรณ์กันเทียนเลยเงินที่เขาจะได้คืนจากบินชุดนี้เขาเอาชุดของโรงเรียนวาเขาซื้อชุดโรงเรียนเลยเขาไปซื้อไปตังหากชุดโรงเรียนคือจะมีให้บางส่วนแเขาซื้อไปซื้อตังหากซื้อตลาดเลยแต่ต้องเอาบินมาเอาบินมาถ้าหากบอกบินเอาบินมาก็บได้อีกเบิกโบได้เป็นเบิกกับบได้เขาต้องให้เบิกบเพราะว่า่นบรอยากโกงดิอบต้องให้เบิกอ่ะ่นบรอยากเอาใช่ไหม คือไปซื้อสูตรอ่ะต้องเอาบินมาอแล้วก็ไปยืมเอาเงินแล้วก็เขาก็จะเอาเงินท่านไปเสียอันนั้นอีกเลยมีการเกิดอุบัติเหตุอีกอืมกันรนไปประกันอุบัติเหตุบอกิดประกันอุบัติเหตุประมาณเท่าไรอ่ะะเขาก็เสียสามร้อยกว่าบาทประมาณนี้ผมพูว่าบอร์ยากจำาม่ได้แต่ประมาณนี้แต่ถ้าห้างก็คือแต่ละองค์ประกันเทศไม่จด้อ่านนะเขางเฮียนะคืว่าลายอย่างอ่ะ คือเฮาเต่ถามว่าเฮากบอยกให้เกิดขึ้นดอกตัวนั้นนะแต่มสมมติว่าคือมีกรณีเกิดก็คืต้องเก็บไว้นะเ,เป็นการแบบเตรียมพร้อมมากกว่ามีไสเกิดขึ้นเจ้าจะได้ทันทีเลยก้อนหนึ่งก้อนใหญ่มากๆนะสำหรับแรงงานลาวอ,อ่ะแต่ว่าโบมีไสอยากเกิดแต่ว่าเพิ่นเซฟไว้อะแต่ว่าอยู่ในสถานที่ของเฮียนนะแต่ว่าอยู่ในสถานที่ของเฮียนและถ้าหากว่าคือในช่วงที่ เปิดเทอมไหมหรือว่าในช่วงที่ยังบวจดกะสมมติว่ามีเหตุมีเหตุหนึ่งขอโทษกับใครนอตีที่เกิดมีเหตุหนึ่งทีน้องน้องน้องน่ะรุ่นเดียวกันกับลูกชายที่ไปเหตุเกิดอยู่ไออยู่สวนแต่ก็บรได้นะเพราะว่ายังบวชในอันนั้นเด้ยังบวชในเหตุเด้เขาเงียนใหม่นะเ้าตรงตรงเหตุก่อนถ้าเหตุแล้วก็คือจะได้เลยเดี๋ยวเดียว <ๆ S 1> ตรงนี้ fc สับสนเลยคือไปเหตุยังอย,งอยู่สวนจากที่ไหนถือว่าเก็ดอุบัติเหตุสวนเออมันต้องว่าให้ชัดเจนว่าบอเขาไปไอจากอันนั้นนะนะไอจากว่าลุงเกินเพลินนะนะ บอกสมมติว่ากรณีเขายกตัวอย่างเป็นกรณีสักว่าไปเกิดอุบัติเหตุอยู่สวนแต่ถ้ามพระท่านในเหตุประการเหตุประกันตัวนี้เขากับโมมีสิได้อ๋อนี่นอกนอกเอียงนอกสถานที่นอกแค่หาสถานแล้วนอกนอกโรงเรียนไปแล้วแต่วบาปโยกับบุหูุนะว่าว่าอยู่ใส่เนี่ยแต่ว่าถ้าอยู่โรงเรียนคือจะได้แน่นอนอ่ะแต่วบาปบัวคือวบาปโยกกับบุได้มีบุหงุ่นวะสั้นจ๊ะกับบุหงว่าเออถ้านอกแบบนั้นอาจจะจะได้บอหรือว่าบัวได้อันนี้ก็อันนี้ก็จะพักทางเอซี่มันไปเลยนะ ว่าถ้าเกิดเกิด <c> ย <oughs> ืนนอกจะได้บอก็อันนี้ก็อาจจะขอถามไอซีไปเลยแล้วกับทุกคนฝากถามไอซีไปเลยคือมีหลายอย่างอ่ะแหละคือรถยนต์เบาขนาดแขกเบาแล้วกันบริการนะแน่นอนแล้วเขาไปแล้วอ่ะเฮ้ยขอทษขอทษกับไปเฮ้ยบักคับตัวผ้าลูกตัวมาบปล่เนาะคือคนสนิทกันนะคือบ้านเราอ่ะแต่คนไทยไม่มีเลยนะถึงสนิทหรือไม่สนิทจะไม่มีการพูดกระเป๋าในหน้าที่อ่ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ว่าในหน้าที่แั่นในโรงเรียนคือเออคือในเนี่ยคือว้าแบบว่าตามหน้าที่อ่ะคือชนิดกระยานะเออจะไม่เรียกค่ะคุณป้าคุณลุงไม่จะไม่โบค่อยได้ส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่เออแม่ส่วนส่วนหญ่จะคุณพ่อคุณแม่คือบ่อดกับคุณพ่อเนาะบ่อยไปคือมือคือโรงพยาบาลเนาะคือบ๊วต้นเลยทอดคือคุณพ่อคุณแม่แลยไหมโรงพยาบาลก็ไดรการฝากทองแล้วคุณพ่อคุณแม่มันอาจจะเป็นทรัพย์เป็นภาษาเป็นมารยาทของอ่า การแพทย์การโรงเรียนหรือบ่หรือว่าเป็นอ่าแบบนั้นอยู่ได้เพราะว่าพอมันเขาเกี่ยวกับเด็กเนี้ยสิเด็กมันต้องมีผู้ปกครองไมหรือเป่าบอกว่าสิป้าลุงเอาเอาเด็กไปโรงเรียนเขาก็้อง่วยพ่อคุณแม่ก่อนนั่นแหละแม่เพราะว่ามันมันเรียกให้ลูกไปเลยเรียกให้ลูกเรียกตามแบนั้นว่าไปนั่นไปเลยเนาะเป็นสอสไปเลยนี่คือเป็นเข้ามาเบิ่งเพอนในเฮือนอ่ะเขาเบิ่งในเฮือนจะค้นผลมานะครู เอาก็คู่ประจำสั้นเจ้าประจำสั้นนะโอ้ถือว่าคู่นี้คือลำบากนะนี่คู่นี้เป็นพ่อแม่คนที่สองนั่นอาชีพที่บ่ต้นมักที่สุดอยู่ในประเทศไทยคืออาชีพป์คู่มาต้นมักเพราะว่านี่าลำบากคือหมายถึงว่าเพิ่นต้องบักบั่นไปห่องเน้นเน้นว่ายอดอยู่สวนอ่ะเพิ่นต้องไปสวนเลยเหรอไปสวนอู้บ่จะไปแล้วอืมมันต้องไปนั่นแหละคือคือบอยจ์บ่ต้นบบ่ยจ์สาวคือบ้านเฮาบ่มีเด้แบบนั้องบ่มีบ่มี่เนี่ยคือไปแต่โรงเรียนคันยังมีแล้อว่ขออนุญาตทำตีกันนหรตีกันแหละ ครูอาจารย์ไปหาพ่อแม่ปกครองอยู่ห้อเดือนบางเดือนมย่นี้ในเรือบ้านนอกคือว่าเนาะครูนี่ก็เป็นแบบเป็นเพิ่อเพิ่งจะกว่าแม่ผู้ที่ซ้อนคนนะกว่าแม่คนนะความใส่ใจเนาะก็เพิ่นสอนทุกอย่างเี่ครูนี่ยอืมบริบริษัทเฉพาะปลูกฝังนักเรียนแค่วิชาความรู้เนาะยังยังแบบไปดูแลถึงชีวิตการเป็นอยู่ของนักเรียนคือคือบ้านเฮาอะนะกันกันจะว่าวแล้วเฮียนกขอขอขอว่าอีกเท่หนึ่งนาเดี๋ยวจะจะจบแล้วคลิปนี้เนาะมันยาวแล้วไปเนาะเดี๋ยวจะว่าอีกเท่ีนึงคือคือจังคือเฮาเฮียนเนาะ เพื่อนจะสอนหนังส anyway. ือหนังสือหนังสือประเทศไทยอ่ะเด็กน้อยอ่ะเขายังไม่ได้สอนขนาดนั้นที่จะสอนหนังสือหนังสือหนังสืออย่างเดียวไม่ใช่คือสอนมารยาทอันดับแรกเลยนะไปโรงเรียนเนี่ยต้องสอนมารยาทก่อนให้เฮียนให้นบให้ไหวหลังจากที่ลูกว่ายอดดื้อขนาดน่ะมาดื้อสุดๆเลยแต่พอไปโรงเรียนอ่ะ เห็นบ่บ่ท้นเมื่อยังไงบ่ท้นเลยบ่เจ็บเห็นกล้องบ่เจ็บกะว่าอ่ะย้อนว่าเห็นอยู่ในประเทศไทยแต่เห็นอยู่ในลาวเลยรู้ประยศเมื่อนะวิแบบว่าคนเต็มเลยนะบ่เจ็บอ่าเด็กน้อยอ่ะเต็มเลยมาดูเขาชี้ตัวมายังครับ่เนี้ยประยศกระถาที้ตัวมายังมาเบิ่งบกวันรับว่าเขาจะมองบกวันเนี่ยมันวันตัววันอ่ะประยศอ่ะแต่ว่าซื้อน้องอายซื้อน่ะแต่ว่าเขาจะเรียกมาดูมาเบิ่งบกวันเขาว่ะมาเบิ่งวันนี้ยัง มันมีแต่นบเนาะมีแต่ไหวเนาะอือมันมีแต่ว่ายคือนบบ้านบ้านบ่ายอดบ้านมายใจเอิญหนบแต่ประเทศไทยเอิญเรียกว่ายเนาะมีแต่นบเนาะมันเห็นผู้นั้นผู้นี้นบเห็นผู้นั้นกระนบเห็นผู้นี้กระนบค่อยกระเบื้องแล้วค่อยบุกกระหิตเมันเนาะเออเด็กน้อยเนี่ยเด็กหน่อยบ้านเ้าแบบว่าเราเคยไหวเนาะอยู่แถพฟาร์มแม่บรเคยวไหวคือคือคือเราไปเห็นเหกิจกรรมมีโรงเรียนมบ้านเด็กหน่อยบางคนกับบัวไหวเนาะแมนคือเพิ่อนเพือนนี่แหละแข้งกระด้างเลยแข้งกระด้างคือจริงๆอ่ะ คือ <c oughs> อีกอย่างเนาะ <c oughs> การสอนมันบริเข็มคนท้าวสอนว่ายโอเคมีมีแต่วันมันบรเค้มคนสอนมันไม่ได้ใส่ใจคือสอนแบบว่าเวลาครูอาจารย์เขาห้องก็สบายดีแบบที่ใส่ใจน,มน,นะมันบริสอนแบบจริงจังจังอ่ะคือบริปลูกฟังตั้งแต่ <c oughs> อนุบาลอย่างสี่เราคือปลูกฟังตรงนี้ให้เขาตั้งแต่อนุบาลแล้วก็ใส่ใจจริงจังโดยเฉพาะเอ่ในโรงเรียนเลยพอกลับมาบ้านแล้วพอแม่เองก็ต้องเป็นผู้ที่ให้เพราะนักเด็กอ่ะถ้าเกิดเฮาเฮาใส่ยังเขาเข้าไปเขาก็ได้สิ่งนั้นแต่บ้านเฮาเนี่ย อ่ะไปโรงเรียนอะไรก็แล้วกลับมาบ้านพ่อแม่ปฏิบัติแบบนี้อเอ้ยน้องปฏิบัติแบบนี้ผมมีการาสามารถะหวะต่อกันปุ๊บ <c oughs> เรียบร้อยเล็กน้อยแบบน,นี้ได้เนี่ยคลิปนี้ก,ปก็ประมาณนี้นะไอ้ต้นนี้ผมยาวเลยได้เนี่ยเออมันยาวเลดี๋ยวเอาคลิปหน้าเอาอีกอีพีหนึ่งอีกนี่อีพีหนึ่งเนาะทุกคนสำหรับสำหรับคลิปนี้ก็บบอลต้นกระยาบขอโทษมามาสอบทำบอลยอดเพราะว่าเพิ่นเนเพิ่นเสาเพิ่นยังเลยนะทุกคนก็จะมาถามเนาะว่าเป็นยังได้ก็แคเห็นใจอยู่ไดยถ้าว่าสมุติว่าเอ้าสมุติว่าบอลต้นเป็นบอลยอดเนาะมีไอกับลูกอยู่บ้านอยากมาทางน แต่พัวมีงานแต่ว่าเมียน่ะถามว่าเมียผู้ดเดียวทาง,งานได้บ่แต่อันนี้ันมีลูกน้ำผ่านนะทุกคนมันก็นเลยแบบว่าง่ายในจังหน่อยอม,มันก็นายกากเติบเลยเพื่อนบอโบงากจังหน่อยข่าวว่าบ่อต้นเป็บ่ออดกับสีสีขิดแล้วเนอะลูกผู้ชิด,ดเขาโูงเรียนมาเนาะเดือนหน้าสิเปิดเทิม่มเนาะฮานะเราคนที่คนที่เป็นพ่อเป็นแม่มันก็นต้องคิดอยู่แล้วแบบว่าอยากให้ลูกได้ํำเฮียนอยากให้ท่านคนอื่นนะทุกคนเนะาะถามว่าอยู่แล้วกัให้เขาได้บ่ หนึ่งกับ,บ่มีผู้เบ่งสองกับการเรียนการสอนหรือว่าโรงเรียนสภาพเวดลรอมมันก็แตกต่างกันเนาะเพราะว่านอ้องน้องเขาก็เคยแบบเขาโรงเรียนอยู่ในประเทศไทยแล้วเขาเจ้ามากในการเต้นไทยทุกคนเนาะคือบอต้นท้าว่าน้องจะเข้าโรงเรียนที่ประเทศลาวไหมเขาบอกว่าไม่เข้าเป็นไรโศกกระโปกมากเด็กน้น่อยหากขวบยังเป็นวาทุกคนเนาะเอาสำหรับที่นี่บอต้นก็โค้าพีลาน้องไปแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับนีคือ เขาจะอาจจะถ่ายไปพร้อมเก็บ